คำเตือน ถ้ากลัวตกเป็นทาสแมว อย่าดู อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะคะ Love at first sight อะไรเนี่ย อยู่ๆก็เข้ามาอยู่ในถุงผ้าเขา แล้วก็มาจ้องตาเขา จ้องตา แล้วก็จ้องตา อยากให้เขาพากลับบ้านด้วย เป็นไงล่ะ กลับบ้านมาด้วยเนี่ย <laughs> ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย เสมือนกรีดอายไลเนอร์ ปัด blush on นิดๆ แล้วก็ใส่คอนแทคสีอมเขียวๆ ดูสิ หลงเสน่ห์ตาแมวเขาแล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยเลี้ยงแมวอย่างใกล้ชิด คงยังไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ ยอมให้จับแต่งตัวถ่ายรูปด้วย ว่าง่ายมากๆเลย ไอ้เต่าเอ้ย Marble ชื่อ Marble เพราะว่าลายสีเหมือนแบบหินอ่อน เอาจริงๆนะ แต่ก่อนไม่เคยชอบแมวเลยอะกลัวแมวด้วยซ้ำ ไปไปมาๆกลับกลายเป็นทาสแมวซะงั้นอะ อันนี้ไม่ได้เอาไปปล่อยป่าที่ไหนนะคะ คือถ้ามันหลุดไปไหนเนี่ย ใครเห็นเนี่ย อย่าเอาไปปล่อยป่านะ ช่วยเอามาคืนด้วยนะ แค่พาไปนั่งรถเล่นเฉยๆบริเวณระแวกบ้าน เผื่อหลุดหรือหลงไปไหนจะได้รู้ทางกลับบ้านค่ะ แน่ มองอะไรเหรอ นอนยืดเชียว แม่แก้มแดงตาโต มองอะไร ยืด บิดขี้เกียจเต็มที่เลย อีหนูน้อย คลิปนี้อาจไม่ได้เน้นสาระเหมือนหนังสือเสียงเท่าที่ทำมานะคะ สลับโหมดมาอะไรเบาๆบ้างค่ะ แต่ก่อนไม่เคยเข้าใจคำว่าทาสแมวมันคืออะไร แต่ก่อนเหมือนจะแบบเป็นผื่นขึ้นเวลาอุ้มแมว เหมือนผื่นเล็กๆๆๆขึ้นเต็มเลยตรงแขน แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอะไรแล้วอะ ที่เคยแสบจมูกเวลาเล่นกับแมวเยอะๆ ตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลย หายแพ้แมวแล้วอะ พอเป็นทาสแมว <laughs> ถ้าชอบแมวที่ประเภทอุ้มได้นานๆ เล่นด้วย แล้วก็ไม่เดินหนีเนี่ย น่าจะเป็นประเภทแมวเรียบร้อยแบบ British Shorthair หรือว่าพวก Scottish Fold พวกนี้นะคะ ขอบคุณสมาชิกทาสแมวทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามาดู รวมทั้งคนอื่นๆที่ไม่ใช่ทาสแมวที่เข้ามาดูเข้ามาฟังด้วย ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็กด้วยนะคะ มารับฟังนิยายสนุกๆหลายๆเรื่อง แล้ววันหลังมาพบกับ Marble ใหม่นะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ